ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเงินด้วยแอปมือถือกันอีกแล้วนะครับผมนะก็แอปที่เราจะมาหาเงินกันในวันนี้นะเป็นแอปนะครับให้เราเล่นเกมต่างๆนะครับสะสม เงินดอลลาร์ในเกมนะครับเมื่อเราสะสมครบสิบดอลลาร์นะครับเราก็จะสามารถถอนมาเป็นเงินสดได้เลยนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับสามารถให้เรา เก็บนะครับเก็บตั๋วนะครับผมนะเพื่อไปลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับผมนะเพื่อจับฉลากนะครับเรามีโอกาสได้เป็นเงินดอลลาร์ได้นะครับผมนะโอเคนะครับก็ถ้าใครนะครับสนใจที่อยากจะเล่นแอปนี้นะครับผมนะก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนนะครับกดเข้ามาที่ Google นะครับ Play Store นะครับผมนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า จี เอ เอ็ม นะครับ อี อี นะครับผมนะ เมื่อเราพิมพ์มานะครับหน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะแอปแอปนี้นะครับก็มีเกมหลากหลายให้เราเล่นนะครับให้เราสะสม เงินนะครับดอลลาร์ในเกมนะครับนะเพื่อมาแลกกันได้นะครับผมนะสำหรับสำหรับแอปนี้นะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเล่นนะครับผมนะเพื่อนๆนะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนกดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมนะแล้วก็ แล้วก็ได้ตั๋วด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับเมื่อเพื่อนกดลิงก์ที่ผมให้แล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะครับดาวน์โหลดมาเลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนนะครับดาวน์โหลดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะโอเคครับ เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมนะหน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแอปนี้มันก็จะให้เรานะครับล็อกอินได้ทั้งอ่าสามเลยนะครับทั้งสาม สามอ่าสามแพลตฟอร์มให้เราล็อกอินเลยนะครับมีทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ Google นะครับแล้วก็อ่าโหมด อ่า Option นะครับเพื่อนๆถนัดอันไหนก็ให้เพื่อนๆนะครับอ่าล็อกอินด้วยไปทางนั้นเลยนะครับนะส่วนผมจะล็อกอินไปทางเฟซแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับ ก็ล็อกอินตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับโอเค โอเคนะครับอ่าผมก็จะล็อกอินไปทางเฟซนะครับนะ โอเคครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับมันก็ตอนนี้เราก็ได้อ่า ของขวัญนะครับได้เป็น ได้เป็นตั๋วนะครับนะได้เป็นตั๋วตรงนี้ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วแล้วนะครับตรงนี้เราสามารถกดรับได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มีตั๋วเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาลุ้นรางวัลนะครับนี่ตรงนี้มันก็จะมีบอกนะครับ ยิ่งตั๋วสี ตั๋วตรงนี้เรามีมากนะเราก็จะยิ่งได้รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นเวลาบอกนะครับเมื่อ นี่ก็เหลือประมาณสี่วันเจ็ดชั่วโมงหก หกนาทีนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับสำหรับเราก็รอเวลานี้นะครับเมื่อถึงเวลานะมันก็จะสุ่มแจกให้เราเนาะยิ่งเรามีตั๋วมากนะครับเราก็จะได้รับรางวัลมากนะครับผมนะ โอเคนะครับ โอเคครับหน้าตาเมื่อต่อมาแล้วนะครับนี่หน้าตาแอปมันก็เป็นประมาณนี้นะครับนะแอปนี้นะมีอ่ามันก็จะให้เราเล่นเกมต่างๆนะเพื่อเก็บตั๋วนะครับผมนะ โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะเพื่อนๆสามารถมากด spin ฟรีตรงนี้ได้ทุกวันเลยนะเพื่อนๆก็ สามารถเข้ามา login กันได้นะครับผมนะโอเคเรากดมาเลย เมื่อกดมานะครับนี่มันก็จะมีให้เรา spin ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับเรามีโอกาสได้เป็นเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ หรือว่าเราอาจจะมีโอกาสได้เป็นตั๋วนะครับตัวตรงนี้ก็จะเป็นสุ่มนะครับ สุ่มให้เราจับรางวัลได้นะครับผมนะ สมมุติเราอาจจะดวงดีเราอาจจะได้เป็นพันดอลลาร์เลยนะครับพันดอลลาร์ก็ประมาณ เอ่อสามหมื่นบาทเลยนะครับเราอาจจะมีโอกาสได้ดีนะครับโอเควันนี้เราก็ spin ไปหนึ่งวันเลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาเล่นกันได้นะครับนี่อันนี้ผมก็ได้เป็นตั๋วนะครับ ตั๋วเพื่อลุ้นรางวัลนะผมก็มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะผมทับได้เพิ่มมาเป็นสิบ สิบตั๋วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ หมุน spin เพิ่มนะเพื่อนๆสามารถดูวิดีโอได้ครับตรงนี้ เมื่อเราดูนะครับเราก็จะสามารถกด spin ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะเพื่อนๆก็มาลองเล่น spin กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็คืออันนี้เห็นไหมนี่ อันนี้ครับเป็นฟังก์ชันนะครับ ให้เราเชิญเพื่อนครับนี่เมื่อเรากดเข้ามานะครับเราก็จะได้อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับแล้วก็ได้เพิ่มอีก อ่า ห้าร้อย ตั๋วด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะเพื่อนๆจะได้รับอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับแล้วก็ได้เพิ่มเป็นห้า ห้าร้อย ตั๋วเลยนะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนนะครับอยากจะเชิญเพื่อนมาเล่นนะเพื่อนๆก็สามารถ กดลิงก์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์นะไปให้เพื่อนมาร่วมเล่นกันได้นะเมื่อเรา เชิญเพื่อนได้เราก็จะได้รับ ตั๋วตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับเงินดอลลาร์ด้วยเนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินนะครับหาหาเงินดอลลาร์แล้วก็หาตั๋วนะครับตอนนี้ตั๋วของผมก็มีอยู่หกร้อยหกสิบตั๋วนะครับนี่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาเล่นเกมต่างๆตามนี้ได้เลยนะครับนี่มีให้เราเล่นมากมายนะครับตรงนี้ก็เลือกเล่นกันได้ เราก็ลองเล่นดูได้นะครับตรงนี้ตรงนี้เรากดมานะครับ ก็มีสามเกมให้เราลองเล่นเนาะเพื่อนๆก็ มาลองเล่นกันดูได้นะครับ อันนี้มันก็ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเล่นกันดูเนาะ นะครับ ตรงนี้เล่นเพื่อเก็บตั๋วตรงนี้นะครับ ยิ่งเรามีตั๋วมากเราก็จะมีโอกาสได้เงินดอลลาร์มากขึ้นนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นเช็ค นี่เรากดมาดูได้ อันไหนที่เรายังไม่เข้าใจเราก็ลองกดมาดูได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็น เป็นกิจกรรมให้เราต่างๆนะ เพื่อนๆสามารถกดมาลองเล่นกันดูได้นะครับ นี่ก็มีเกมมากมายครับ ก็ลองเล่นนะ เมื่อเล่นเพื่อเก็บตั๋วตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลุ้นรางวัลตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รางวัลมี หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์เลยนะครับนะ เมื่อเวลาตรงนี้ครบนะครับ เราก็จะสามารถ มาลุ้นตรงนี้ได้นะครับนะ ใครดวงดีก็อาจจะได้เงินดอลลาร์เยอะนะครับ แอปนี้ก็แนะนำให้เข้ามาล็อกอินทุกวันนะ เข้ามากด spin นะครับนะ โอเค อันนี้ส่วนนี้ครับ เรากดมาดูได้นะครับ โอเค เมื่อเรากดมาตรงนี้ก็เป็นบอกว่า อันนี้ก็เป็นถ้าเราได้ ห้าพัน ตัวตรงนี้ครับ เราก็มีสิทธิ์ได้นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ นี่เราต้องเก็บ ตรงนี้นะครับ เราจะมีโอกาสลุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ได้รับเงินนะครับ ดอลลาร์นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูกันได้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นรูปของขวัญ เพื่อนๆก็สามารถกดมาดูกันได้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นภารกิจให้เราทำนะครับ ตรงนี้ยากนะครับ ไม่แนะนำให้ทำนะ อันนี้ถ้าเราทำผ่านเราก็ได้ตั๋วนะครับ หรือว่า ticket ตามจำนวนนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ก็ผ่านไปเลยนะครับ ส่วนรูปของขวัญตรงนี้ ตรงรูปถ้วยตรงนี้เราลองกดมาดูกันได้ อันนี้ก็เป็น คนที่ได้รับเงินนะครับจากแอปนี้นะครับผมนะ นี่มีคนได้ถึง สองพัน ดอลลาร์เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้สักดอลลาร์เลยนะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะหาเงินก็สามารถมาเล่นมาดูกันได้ นี่มีคนที่ได้เงินดอลลาร์เยอะจากแอปนี้ครับ ก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่ส่วนอันนี้ก็เป็นคนที่ ถอนนะครับ นี่ก็ดูนะครับ มี มีคนได้แอปเงินจากแอปนี้จริงๆนะครับ มี มีคนได้ ห้าร้อย ดอลลาร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเงินตรงนี้นะครับ นี่เงินดอลลาร์ตรงนี้ถ้าเราเก็บนะครับ แล้วเราอยากจะถอนเราก็สามารถกดตรงรูปโปรไฟล์ของเราได้ นี่ตรงนี้ นะครับ เมื่อเรากดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราถอนนะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าเราถอนนะครับ ต้องขั้นต่ำสิบดอลลาร์นะครับ นี่ตัวเห็นไหม ถ้าเรามีสิบดอลลาร์นะครับ เราก็จะสามารถเอามาถอนกันได้นะครับ ระบบอันนี้จะถอนเป็นเข้า PayPal เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี PayPal ก็ไปลองสมัครกันดูได้นะครับนะ ส่วนใครที่มีบัญชี PayPal อยู่แล้วนะครับ ก็มาลองเล่นกันนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปให้เราลุ้นนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้เงินดอลลาร์ด้วยนะครับผมนะ เพื่อนก็มาเล่นกันดูนะครับ แอปนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ คือให้เราเล่นนะครับนะ แล้วก็ให้เราเอามาเชิญเพื่อนกันได้ตรงนี้นะครับนี่ นี่ตรงนี้เราก็หาตั๋วเพิ่มกันได้นะครับ ตั๋วเพิ่มกันได้โดยเล่นเกมตรงนี้นะครับ นี่ผมจะลองเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ก็รอมันโหลดสักแป๊บนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมนะครับ ให้เราเอาเก็บจุดนะครับ นี่เรากดไปนะครับ เก็บจุดให้ครบวงกลมนะครับ แล้วเราก็จะได้ ตั๋วหรือว่า ticket นะครับ ตามจำนวน โอ้ไม่ได้นะครับ นี่ นี่เราก็ได้เพิ่มมาเป็น ยี่สิบสี่ ตั๋วนะครับ หรือว่า ticket นั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆว่าคือ ticket นะครับ นี่เพื่อนๆก็ลองเล่นกันดูเนาะ นี่ก็ได้เพิ่มมา นี่ตอนนี้เราก็มีอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ตั๋วแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นไปอีกได้นะครับ ก็ได้เล่นได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ลองเล่นดู อันนี้ก็เป็นเกมรถนะครับ นี่ให้เรา เอ่อหลบ หลบรถนะครับ ปึ๊บปึ๊บชนครับ นี่ก็ตายนะครับ นี่เราก็ได้เพิ่มมา เราก็ได้เพิ่มมานะครับ นี่ ticket นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นกันดูได้เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาตั๋ว ticket ครับ นี่ เพื่อที่เราจะมาลุ้นรางวัลตรงนี้นะครับ ก็เหมือนอ่าเรา ส่งตั๋วจับฉลากนั่นเองนะครับนะ เราก็มีโอกาสได้เป็นเงินดอลลาร์เนาะ โอเค ก็แอปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ให้เราสามารถ spin นะครับตรงนี้แล้วก็หาดอลลาร์ตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะเล่นเกมต่างๆนะเพื่อเก็บ ticket หรือว่าตั๋วนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อนำมาลุ้นรางวัลตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนๆอาจจะได้รับถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็ อาจจะได้นะครับ ถ้าใครเก็บตั๋วได้เยอะนะครับ ก็ลอง มา สุ่มกันเนาะ อาจจะได้ เงินนะครับมาเหมือนถูกหวยเลยนะครับผมนะ โอเคครับ ก็แอปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะลองเล่นแอปนี้ก็สามารถกดได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดนับเราจะได้ฟรีๆนะครับ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้ตั๋วหรือว่า ticket นะครับ ห้าร้อย ticket เลยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ เป็นแอปที่เล่นไม่ยากนะครับ เล่นเวลายามว่างได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับแอปนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ